มันมีชุดอะไรที่เราสามารถแต่งเหมือนกันได้มั้ง โอเค
เนี่ยชุดที่มีนใส่น่ะน่าจะมีหมดนะ
ต้องทำต้องแต่งกายต้องทำยังไงวะ
แค่กดแล้วบอกละกัน
โหหน้าแต่ละคนนี่
แต่หัวไอ้ก๊อฟแม่งเหี้ยมาก
คือกูต้องไม่ปกติเพื่อเดี๋ยวเรานึง
ได้เราต้องเปลี่ยนนะได้
หน้ากากพี่ไม่น่ารักตรงไหน
ได้ต้องเปลี่ยนนะ
เออหน้าขาวหน้าขาวเออหน้าขาว
ขอบอกเปลี่ยน
หน้าขาวเหมือนจะไม่มีเปล่าวะของผม
ไม่มีหน้าขาวนั้นอ่ะ เออ มันสีอะไรอะระดับสีอะไรวะหาไม่เจออะ ขาวที่พี่ใส่อะ
สีน้ำเงินสี
น้ำเงินเหรอฮะ
มันมีขายอ่ะ
ไอ้เหี้ยหน้าแต่ละคนทุกคนเทียบกันนะไอ้ห่า กูกลัวแหละ
คือน่ารักจัง
มันไม่มีหน้าให้แบบขาวขนาดนั้น นี่อันนี้เลย
อืมผมก็ไม่ทัน
ไม่ทันเหมือนกันอยากได้อ่ะ
อืม
นี่อันนี้เลย เหมือน เก่งยากุซ่าไอ้
อืม หน้าตาแต่ละอันคือแบบ
รักมันเคิร์ด
เอิ่ม
หน้าตามันอุบาทมากไหม โอ้ย ออนอยู่
หัวโต
แคนออนอยู่สองคน ใช่ มีกูกับก๊อฟแล้วก็กูกับก๊อฟแล้วก็กูกับก๊อฟเยอะมากเลยอะ
หัวโตเหรอ
น่า นี่
จะใส่หัวโตไปเหรอ
มีหัวโต
นี่ไง
หัวโต
นี่
น้องก็มีนะ พี่เอ่อ
นี่ใส่สัตว์ญี่ปุ่น
เอาสัตว์ไหมสัตว์ หาสัตว์ตัวนะ
เออใส่สัตว์กันตัวละตัว
พี่พี่หมี
นี่
สัตว์เนาะ
นี่พี่ใส่หมีน้ำตาลดิ เออมาไปกด
ตาย
เลย
อ่า
ไหน กบฟิวชั่นก็มี
Good luck.
ฟิวชั่นตื่นจังวะ
เฮ้ยไป กับ ดูไม่เหรอพี่
ฮัลโหลครับ
ตัว
พี่พี่ชายบนเครื่อง เสียงพี่เป็นไรอ่ะ
สติติดคอครับ
ไอ้
พ่อมึงอ่ะไอ้แม
เออเขาเขาเป็นเหี้ย
่
ไอ้เหี้ยควายเหี้ยเลือนไอ้สัส
อะไรวะ ไอ้เขาเป็นปล่อยเหี้ยอะไรบนที่ ปวดหัวตัวร้อน สิบห้าไม่ไหว
ขี่หมา หมา
หมาพ่อง
มันคือหมา
หมา
หน้าน้ำไอ้สัส
พี่นะเห็นป่ะเหมือนหมาตาย
พ่อมึง
ตามสัตว์
น้องพี่
จะเปลี่ยนมีนใช้ฟอนต์อะไรอ่ะหรือว่าฟอนต์ปกติอ่ะเอออยากได้ฟอนต์ หาฟอนต์ไม่ได้ มันมันไม่มันคัดได้แต่ว่าตัวมันไม่ครบไง
อะไรเหรอพี่ อ๋อตัวยิ้มนะไอ้ยเอาล่ะตัว
โอ้ยกูโดนตบ
ตัวยิ้มตัวยิ้มแบบเก่า
กูเป็นเอาตัวยิ้มกูเอาตัวหนังสือ
แบบเก่าผมมีนะ อะไร ผมไปดูผมไม่ได้ตั้งให้
I got supplies. I got supplies.
จ้ามีไซก้า
เดี๋ยวไปเอา
เอาอะไร เอาหมดอ่ะ
ลงกูลงกูลง
ไม่อะ
อะไรวะ อ่า
มีชั้นบนมีชั้นล่าง
ปัญญาอ่อนสัตว์
อ่า ตอนนี้ผมไม่ใส่หมวกดีกว่า
ไม่ต้องสิ
ต้องถือปืนไปเลย
อืมเอาหัวใส่มาได้ไงพี่ อืม มันไม่เฟี้ยวมันต้องเห็นกันหมดไงพี่
I got supplies. I got supplies.
อืมอืม
ปืนไม่มีอ่ะน้อยอ่ะ
เจอปืน
ที่ที่ที่
เจอเอเคฝั่งนั้น
อะไรพี่ ไอ้ เอาอะไรมาเบื่อเจอน้องที่ไหนเบื่อได้อะพี่
เบื่อมึงเนี่ยแหละเบื่อ
อย่าเลย
I got supplies. I got supplies.
อ่าชิบหายแล้วพี่ ปีนออกไม่ได้อ่ะ อ้าว อ้าว
โอ้โหมึงไกลนะจะไป
อ้าว
จริงจังสัตว์ว่ะ
อ้าว อ้าว อ้าว
อืม พอเลยพอเลยเลย ไประเบิดดิเดี๋ยวไปอุ้ม
เอารถเอารถมารับข้างๆหน้าต่างเลยเอารถมารับข้างๆหน้าต่างให้หน่อย
อยากปาว่ะให้มันตายอยู่ตรงนี้ซะเลย
รถติด
เกือบติด
ก็นึงมันปีนไม่ได้อะก็นึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊
ลำบากลำบนจริงๆเลยไอ้เวน
บ
ดีนะพวกกูสู้ทัน
ไอ้ skin รถอะไรอ่ะเอ้ยทำไมไม่เคยเห็นเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skin รถใครอ่ะ เอ๊ะ เอาตอนไหนอ่ะ
แล้ว
เอ้ยใครอ่ะ <laughs> หมดละทัวร์
เหนื่อยใจให้
นะครับ อยากให้มันวนกลับมา skin เนี้ยอยากได้แสนตีน
ไม่เก็บเลยทิ้ง อืม
ไม่ได้คิวของนะแต่ใครของไม่มี จะบอดกันไหมเนี่ยถ้าจะบอดก็กลับกันมา
Watch out! Watch out!
อ๋อครับขอซื้อครับ
ของมึง
เอาไม่ได้บอดอ่ะ
เดี๋ยวนะ
บอดไง ไหนแบงค์ ไป
เฮ้ย
อยากได้อยากได้สองสี่
โอ้โหไม่ใช่ จริง
อยากได้สองสี่
ของหาแม่ เฮ้ยไอ้เก๋เฮ้ย กูทำซิก้าลูกพี่
ไปหาลูกหายยังไหม
ขอขอคูณสี่ได้ไหมอะขอคูณสี่ได้ไหมขอแลกคูณสามได้ไหมอะ ใครเก็บคูณสี่ไปอ่ะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่มันออโต้
อ่ะ คูณสามใครจะเอาอะ
ไม่เอากูเอาเอง
บนรถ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 
นะ เดี๋ยวให้กับขับ
อ้าวมีคนขับเหรอ เพิ่งรู้ อ่ะ ไม่รู้อะไรสักอย่างอะพี่
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
อยากเล่นร้อยนัดได้อะหาร้อยนัดไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ก็ได้ จีสามก็ได้อยากเล่น
ไม่เอาหัวดุนกล่องไอ้เหี้ย
นี่หนูว่ามันทักแล้วมันจะเห็นไหม
มึงอะไรผมไม่เคยป่ะ
โอ้ยเป่าสามร่วงไอ้ก๊อฟ
โอ้ยขอลูกเจ็ดหน่อย
ไอ้ก๊อฟเอาเป่าสามมา
ขอลูกเจ็ดหน่อย
เอาเป่าสามมาดิ
เอาเปาสามอะไรไปเปาสองอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปีกยังไม่ขึ้นเลย
ใครใคร
ขอลูกเจ็ดหน่อยขอลูกเจ็ดหน่อย
พี่ปาน
เป๋า
ขอลูกเจ็ด
พี่
สอง
หน่อย
ปาน เอ้ยใครไอ้ก๊อฟเอ้ยใครเอ้ยเป่าสามมันหายไปไหนวะ
ไม่ได้จะเอากระเป๋า
เอาเป่าสามมา
เนี่ยพี่ยังไม่ เป๋าสามอะไรพี่ไปเป๋าสองปีกพี่ยังไม่ขึ้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วเป่าสามมันหายไปไหน
เป๋าสามปีกนี่ก็ขึ้นแล้วนี่
มันจะหายไปเฉยๆไม่ได้
I got supplies. I got supplies.
ใครแดกเป่าสามไว้
ถ้าพี่ไปเป๋าสามปีกพี่ก็ขึ้นแล้ว ขอกระสุนลูกเจ็ดหน่อย
โอ้
อ้าวสวัสดีเพื่อน
โห
สวัสดีเพื่อนสวัสดีสวัสดีฮัลโหลนายสวัสดี ฮัลโหลนาย ฮัลโหลนายพอดีพอดี
เหี้ยแล้วทำไมเป็นกูที่ล้ม
ดีปะฮัลโหล
Watch out! Watch out!
ฮัลโหลนายฮัลโหลนายสวัสดีอ่าโชคดีเพื่อน
ทำไมมันยิงไม่ตายวะ
เดินผ่าน
เพื่อนเป็นคนแรกตลอดเลยที่ล่วงอะเวลาได้เป็นคนแบบคนนั่งอะ
มันอยู่ที่เดิม
เคยสงสัยว่าทำไมยิงรถเข้าเขาไม่เคยลงมาตายเหมือนเราเลยวะ ไม่เข้าใจ เคยก็เจอ
ขอขอแต่ขอเป็นคนนั่งดิรู้สึกว่ากู ขับรถกูบ่ามากเลย
มามาเดี๋ยวข้าไฟเดี๋ยวข้าไฟมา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 
ทันปะ
เล่นด้วยนะ อ๋ออยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันนี่ไง
อยู่บ้านมึงอะ
ได้อยู่บ้านนึงอะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านเพื่อนอ่ะ
อ่าอยู่อ่าโอเคอยู่บ้านเพื่อนอยู่บ้านเพื่อนโอเคโอเคโอเคเมื่อกี้เราฟังผิดเราโทษทีแล้วที
อ๋อ
ตรงไหนอะเออพี่เพลงจัดอะ
มันไม่ใช่น้อยๆนะพี่
มันมีครบทุกอย่างอะ
มันไม่ใช่น้อยๆนะ ต้องมีครบทุกอย่างนะพี่
เจอแค่สองชุด ออกแล้วบ้าง ปืนไม่ออกเหมือนกัน ปืนชมพูก็ไม่ออก คือเอ็มสองสี่เก้ากับสกิลเหัวมึงออกเลยอะ
อืมเราแล้วผมก็ได้มาอยู่นะ
แสดงว่ากูเกลืออยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ร้อยนัดอันเนี้ยไอชุดอีเจนเนี่ย โอ้แค่โมเดลก็สวยแล้วพี่
เมื่อเจอ เอ เค กับ
มาครับมามามาผมมี
สี่เก้าสอง
snipe ผมมี snipe ผมมี snipe
กูเพิ่งเสียงสไนด์โถไอ้เหี้ย
โดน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 นัดหนึ่งโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
ฟังเสียงปืนแล้วหมดแรงอะ
โดนอีกนัดหนึ่งโดนอีกนัดหนึ่งโดนอีกนัดหนึ่ง อ้าวมีคนแย่งอ่ะโอ้ยสายยิงยังเจ็บอ่ะ
สมหน้า
น้อยอ่ะยิงตั้งเยอะ น้อยอ่ะ น้อยอ่ะ
ไป ไม่เจอเอเคเซก็สามารถ ถือนี่อยู่นะดีเบสกับ เอ็ม สี่
ตอนนี้ได้ถือถือดีพีเอสแกนี่เอออะไรมาเหมือน ครับว่าไงครับ
เงียบเลยหวั่นไหว
โอ้ยสำลักน้ำลายตัวเอง อยากเล่นร้อยนัดอ่ะ ยังเล่นไม่อิ่มเลยอ่ะยังเล่นไม่อิ่มยังเล่นไม่หนำใจเลย เอ๊ะเป็นอะไรกระตุกวะเนี่ย เจอตัวเหรอ
ทำไมอ่ะ
แหลกจริงผมก็แหลก
ดูโซ่ลง ดูโซ่เลยคือ
อืมผมก็ไม่แหลก พี่พี่พี่
หลอนเสียงรถ
จะที่ร่มๆอ่าพี่ขับให้พี่ขับให้ มาแล้ว
ที่ก่อนว่ามีอันนี้ก็ว่ามีร้านค้ารถ เมื่อกี้นะคือหนูว่ามันจะโดนโซนตายหายไง
เอาเออนี่พี่มา
ไปเช็คร้านค้ารถก่อนดิ
เล่นดีนะเกือบไม่ให้ขับละ
ครับ
นี่ก็ได้ มึงพอกับกูอ่ะ
ไปดูไปดูแค่คุกกันนะไปดูแค่คุกกันนะ
พี่ เจอ first aid ไปดูนี่ก่อนไอ้พิพิธภัณฑ์
เชี่ย
ไอเวนกูอีกแล้ว
Watch out!
จังหวัดนรก
เกี่ยววิบากครับ
ไม่ยาก
เอาวิบาก
ปล่อยกูลงไอ้สัตว์
เอาวิบาก
ไม่มียาไม่มี ไม่โดนไม่โดนไม่โดนลมหายใจเข้าขอยาหน่อยอ่ะ
เกิดไม่มีชีวิต
ไอ้แค่สองคนนี้เล่นที่อะไรกันเนี่ย
เกี่ยววิบากขึ้นรถมา
ไม่ ทำไมอ่ะ รถดิรถดิ
เกี่ยวพี่ปาขึ้นรถมา
กูไม่มี first aid นะเจ๊
Marked a location. Marked a location. Help! Help!
อ๋อ
เกี่ยว
จังหวะนรก
สองโลเลย
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
อืมกระสุนก็เหลือแค่สองแม็ก
โอ้โห โอ้โหยูฮู
เขียว
ซ้ำไปได้ตัวหนึ่งอ่ะ
น่าจะได้ไปเกิดใหม่
เมื่อกี้คือหนูไม่ไม่คิดว่าจะโดนสะเก็ดระเบิดตายหายเหี้ย คือแบบ <laughs> ไม่มียาไอ้เหี้ยฉันโดนสะเก็ดระเบิดจิ้มตัวเลย
ดีไป
มึงทำอะไร
สวัสดีไป ไอ้ไงพี่ปาหิวไปชุบ
จังหวะโคตรจะโบ๊ะบ๊ะ
สเต็ปพี่สเต็ปพาชุบไง
แบบใส่กูไปเหมือนแบบกูเป็นผักกรเลยเนี่ย